I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าเพนกันนะครับทุกคน เพนเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่เล่นในทั้ง jungle แล้วก็ mid lane เลยนะ แต่คลิปนี้ผมจะเอามาเล่นในตำแหน่ง mid lane นะครับ ส่วนพลังแฝงที่ผมใช้จะเป็น Curse of Death นะ ไอเทมจะไปทางแนว Burst Damage เลยนะครับ ตามสไตล์ mid lane สาย Burst Damage อย่างเพนนะครับ ส่วน rune ผมก็จะใช้เป็น Desolate สิบ Spirit สิบ แล้วก็ Strength สิบ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับสำหรับเพนในตำแหน่ง mid lane นะ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่มี mobility สูงนะครับ ด้วย skill หนึ่งนะ มันเคลื่อนที่ไวนะ อันนี้คือผมฟันเขาไม่โดนนะ ฟอร์เรนอ่ะ มันเลยดูไม่ลด เพราะเขาสไลด์มาหาตรงคิวกอดพอดี เนี่ย ถ้า offlane เป็นตัวอื่นนะ ผมว่าฟอร์เรนยับแล้ว อันนี้คือผมรอ creep นะ ผมรอ ผมเห็น creep เราจะเดินมาถึงแล้วนะ ผมก็หาดีแลกก่อน มันน่าจะอยู่แถวเนี้ย ที่ผมคิดนะ ผมก็จะรีบเคลียร์นะครับ แล้วก็จะไปเดินนะ อ่ะ มูลาดเขาไปเอาฟอร์เรนได้ละ เนี่ยนะครับ ฟอร์เรนนะ มันต้นเกมอะครับ มันต้องไปลุมมันอะ ถ้าไม่ลุมอะคือมันจะเอาเยอะนะ คือในเลนอะอย่างเป็นคิวกอดอย่างเงี้ย คือไม่มีทางที่จะสู้ฟอร์เรนได้เลยนะ อันนี้คือเพื่อนเราสวยมากเลยนะ stun โดนเนี่ย ผมมาฟันสองที ตายเลย นี่ผมก็ ดีแลกนี่มันน่ารำคาญดีนะ <laughs> skill สองมันอะพยายามอย่าเดินติดกำแพงนะครับ ถ้าเจอดีแลกอะคือมันเอา skill สองลงกำแพงแล้วก็แบบ stun งักงักงักแล้วอะ นี่คือผมเห็นผมเดินกลางแบบไม่ทันนะ ผมก็เลยจะรอเคลียร์บนนะ เดี๋ยวให้มูลาเขาเคลียร์กลางให้หรือไม่ก็คิวก่อนนะ อันนี้เทนรีบนะ ถ้าถ้าเทนแบบแบบกา creep หน่อย เพื่อนเราก็จะได้เงินไปด้วยนะ carry เราอะ อืมแต่แต่คาเฟนี่เขาก็เอาอยู่นะ <laughs> อันนี้ผมติดผม อ๋อสวยอยู่ พานิชมายังไง อ๋อไม่มีอะไร ดูมูลาผมโดนผลักเข้าไปดิ <laughs> ซานิเขาอยู่นี่ โอ้ ฟอร์เรนเขามาเติมถึงนี่เลยว่ะ ทุกคนก็ไม่รอดอ่ะดิ โดนลุมอย่างเงี้ย ผมก็ชนเข้าไปซะ ตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะ เรียบร้อย ดูทรงแล้วไม่น่ารอด อันนี้ผมออกมาก่อนนะ เพราะว่าอยู่ไปเราก็ยังทำอะไรไม่ได้อะผมออกมาเพื่อจะแบบ หลบมุมอะครับ แล้วก็เข้าไปใหม่นะ เพนมันเพนเราสามารถเดินออกมาได้นะ แล้วเราก็ ใช้ skill หนึ่งแบบเข้าไปแบบชิวๆอะไปฟันแบบถึงตัวยังไงก็ถึงตัว carry เขานะ เราทำเหมือนเดินออก แต่แต่จริงๆแล้วเราแค่ออกมาหลบมุมนะ คือเพน mid lane ผมจะไม่ออกแบบ ของแบบเพิ่มเกราะหรือเพิ่มเลือดนะ ผมจะเอา burst ไปเลยอะ คือผมเข้าไปอะผมทำ damage ได้เท่าไหนอะ แบบผมอยากทำ damage ให้มันได้เยอะๆอะแล้วที่เหลือก็ให้เพื่อนเก็บอะ ประมาณนั้นนะ ถ้าผมเล่นเพนเป็น mid นะ อันนี้ผมก็ skill สองเดิมเหมือนเดิมครับ ผมเจอซาเน็ต ผมโดดก่อนนะ ผมผมคิดว่าผมเอาเขาไม่ลงอะ ก็กลับมาฟาร์มฟาร์มกลางต่อนะทุกคน คือผมอาจจะยังพูดได้ไม่ค่อยดีนะครับทุกคนก็ขอโทษด้วยนะ มันผมมันเป็นคลิปแรกที่ผม อัดสอนนะ ผมจะพยายามทำให้มันดีนะครับทุกคน จริงๆอ่ะคือผมก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะ แต่ว่าตำแหน่งที่ผมถนัดก็น่าจะเป็น mage นะครับ mage แล้วก็ป่านะ ที่ผมจะถนัด อยากให้ผมสอนตัวไหนหรือแนะนำตัวไหนอ่ะ อย่าเรียกสอนดีกว่าครับ เรียกแนะนำดีกว่านะ ผมก็ช่วยแนะนำได้ครับ อันนี้คือเขาจุ๊ผมนะ จริงๆเนี่ยคือผมเลือกที่จะตามได้นะ แต่ว่าผมไม่ตามดีกว่า ถ้าผมฆ่ามันได้ แต่ดูดิข้างบนอ่ะเขามีอีกสามคนอ่ะ ผมอาจจะตายได้นะ ผมไม่อยากตายอ่ะ ผมไม่อยากโดน shutdown อ่ะ ถ้าผมโดน shutdown ผมกลัวว่ามันจะแบบ ฝั่งมันจะ มีตังขึ้นมาแล้วมันจะต่อต้านเราได้นะ อย่างนี้ผมฟันหยอกนะ ดูดิ ดูผมฟันดิ สองทีอ่ะ ดูคาเฟนี่ดิเขาก็จะยืนไม่อยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือผมรอคาเฟนี่นะเนี่ย ผมหาเขานะ เหมือนว่าเขาเดินมาแถวเนี้ย แต่ว่า เขาไปไหนไม่รู้ว่าเขาน่าจะ warp นะ แต่จริงๆแล้วแบบ เขาก็เดินกลับมากลางนะ <laughs> เนี่ย คือเขาไม่กลับบ้านอ่ะทุกคนดูดิ แทนที่เขาควรจะ warp นะ ตอนแรกคือผมก็คิดว่าเขา warp แล้วอะแต่เขาไม่ warp นี่ฟอร์เรนก็เหมือนคือเหมือนจะหาผมอะว่ามันไปไหนวะ ก็หาไม่เจอ เนี่ยเราเราก็รอจังหวะนะ เนี่ยเห็นปะคือต่อให้เราอยู่ไกลๆอ่ะเราก็มาเข้า fight ทันอ่ะด้วย skill ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ skill ulti นะทุกคน คือเพนมัน เพน mid อ่ะ ผมมองว่า มันป่วนกว่าป่านะ ตรงที่แบบว่า ป่ามันต้องฟาร์มใช่ไหมทุกคน คือพอเวลาที่มันหายอ่ะ คนฝั่งตรงข้ามก็จะคิดว่า เอ้ย มันไปฟาร์ม แต่เพน mid เนี่ยทุกคน ถ้ามันหายอ่ะ ฝั่งตรงข้ามมันจะระแวงนะว่า เอ้ย มันอยู่พุ่มไหน หรือว่า หรือว่ามันกลับบ้าน เอ้ยแต่เลือดมันก็ไม่ low มันก็ไม่กลับนี่ เนี่ย มันก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบ คิดนะครับว่าเพนหายไปไหน แต่เพนเนี่ยนะครับ ข้อข้อเสียตรงคือว่าถ้า creep มันอยู่ในป้อมอ่ะ ตัวมันจะเคลียร์เข้าไปในป้อมนะ ถ้ามันจะเจ็บ เพนก็สามารถแยกดันเลนได้นะครับทุกคน นี่ผมก็รีบกระโดดแล้วก็ warp นะ <laughs> เพื่อนเราก็ บวกกันอยู่ตรงกลางนะ คือผมมาทำป้อมให้ข้างบน เหมือนว่ามาทำ wave ให้เพื่อนนะ เนี่ย creep ก็เข้าบน เราก็ถ้าสมมุติว่าเราบวกกลางชนะ เราก็ได้ทั้งกลางแล้วก็ได้ทั้งบนนะ แต่อันนี้เหมือนว่าเราจะเสียเปรียบนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่อยู่นะ แล้วผมมาแก้เกมละ เรียบร้อยครับ ไปแล้วหนึ่ง ตามนี้ยังไง อ้ายรอด มูหลาดแล้วก็แอบไป เอาคาเฟนี่มาได้นะ <laughs> ไร้กาดอยู่นะเนี่ย ตรงนี้ นี่ผมรอนะ ผมรอเผื่อแบบ มีใครสักคนน่ะ ที่ขึ้นมาเคลียร์ข้างบนน่ะ อาจจะเป็นดีแลก แต่เขาก็ไม่มานะ ผมเคลียร์เสร็จแล้วผมก็แบบ ดักนะ เพนมัน เนี่ย อย่างที่ผมบอกอะเพนมันทำตัวหายอะมันจะน่ากลัว ฝั่งตรงข้ามมันจะคิดอยู่ตลอดว่าเพนอยู่ไหนอะ เราไม่จำเป็นต้องโผล่เลนแบบ บ่อยอะ เราโผล่ไปเคลียร์แล้วเราก็เข้า หาแบบ หาแบบ เขาเรียกว่าหาแบบหาแอบอะครับ <laughs> อย่างเงี้ยถ้าผมเข้าไปเอาในป้อมเนี่ย ผมว่าผมฆ่าได้นะ เนี่ย แต่ว่าผมไม่เข้านะ คือผมคิดว่า มันจะมีเพื่อนซ้อนไง เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตรงกลางอะโผล่แค่คนหนึ่ง ข้างล่างอะโผล่อีกคนหนึ่ง แต่พออีกแป๊บหนึ่งอะข้างตรงกลางเขาโผล่มาอีกคน ข้างล่างเขาโผล่มาอีกคน คือผมก็เลยอดคิวนั้นเลย ไม่งั้นคาเฟดี้นี่น่าจะโดนผมอะผมมี execute ด้วยอะ ไม่เป็นไรครับ เราก็ดันนะ ดูดิ ผมฟันทีเดียว creep จะตายทั้งกองแล้วอะ คือมันแยกดันได้เลยอะเพนอะ มันเป็น mage ตัวหนึ่งที่มัน split push ได้อะ เหมือน ถ้า mage split push เหรอ ก็ The Flash ปะครับ อารมณ์ The Flash ปะ แต่ตัวนี้มันแบบ คือมัน คือมันเข้าไปได้แล้วว่า มันก็ออกได้ แต่สมมติถ้าถ้าเราโดนอย่างเงี้ยเราก็มี ulti ออก แต่ The Flash เขาก็มี skill หนึ่งใช่ไหมทิ้งล่างออกเหมือนกัน แต่ผมมองว่าเพนน่าจะออกง่ายกว่า เราก็ทำ wave ไปครับ ทำให้ wave มันดันเข้าไปสามทางนะ เพนเนี่ยเราต้องเล่นต้นเกมหนักๆนะครับ เพราะว่า ท้ายเกมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งละ คือมันเก่งแหละครับ แต่ว่ามันไม่สุด มันไม่สุดเท่าต้นเกมกลางเกมอ่ะ อันนี้คือผมเลือกที่จะออกตัดเลือดมานะ ผมเห็นมันมี ซาเน็ตนะ ซาเน็ตก็มี skill ที่ดูดเลือดนะ แล้วก็ ฟอร์เรนก็มีนะ แล้วก็กันคาเฟนี่ อีกที่มันต้องออกดูดเลือด ดูดิ ผมฟันแบบ ผมฟันสองฉับอะดีแลกอะแบบ ร้องไปเลยอะ นี่คาเฟนี่น่าจะแบบ หายครับ ของผมเกิดจัดเลยนะ ตอนนี้ โดนออกก่อนครับ ผมไม่อยากตีสู้นะ ผมกลัวว่าฟอร์เรนมันจะได้ได้ใจอะ <laughs> มันได้ใจมา มัน มันลำ มันลำคล่องที่ผมตายได้เมื่อกี้นี้ ผมเอาไปสองทีเรียบร้อย เนี่ยครับ เพจ mid lane นะ มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวตรงมัน damage อะ แล้วเกมนำอะทุกคนมันจะทำอะไรก็ได้อะเนี่ยฆ่าเสร็จแล้วออกแบบชิวๆ มันมี mage ตัวไหนที่ทำได้อย่างงี้บ้างอะ ผมว่ามันไม่มีนะ <laughs> เข้าไปตุ้มต้ามอย่างนั้นแล้วก็ออกมาได้อะ อืมผมว่ามันไม่มีอะ ถ้าใครจะลองหัดก็ไปลองก็ได้นะครับ เพน mid lane นะ ผมว่ามันเก่งกว่าป่าเท่าที่ผมมองนะ คือเราเคลียร์กลางเสร็จ ถ้าเป็นต้นเกมนะครับ ถ้าเป็นอ่าถ้ามองในฮีโร่เรา carry เราเป็นตัวต้นเกม หรือไม่ก็เป็นคาเฟนี่ก็ได้ครับ คือเข้าไปเลนบนน่ะ ผมว่าโอกาสได้ค่าสูง offlane เนี่ย ถ้าเป็นฟอร์เรนน่ะ คือมันแพ้เพนนะครับ ฟอร์เรนน่ะ มันแพ้ตัว burst อะฟอร์เรนอะ อันนี้ผมก็กระโดดไปเลยนะ ล่าครับ ดูดิ <laughs> แป๊บเดียวถึงอะต่อให้ซานิกเขามี skill หนึ่งอะเขาก็หนีวิญญาณผมไม่พ้นอะ เกมนี้นี่ผมเวอร์จัดเลยนะ แบบไม่ตายเลยอะ ซานิกยังร้องอะแรง <laughs> ผมยังตกใจเลยครับ เพราะว่าเกมมันนำนะ มันก็ดูดิ ผมฟันฟอร์เรนสองทีอะ เรียบร้อยเลย ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเพน mid lane นะ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม